เรื่องของเรื่องคือหนีแม่มาสัก อันนี้พี่ลงยาชาไว้ไหมหรือว่าตก
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับนักเดินทางทุกเพศทุกวัยที่พร้อมไปลำบาก สามารถรับชมและสบถด่าได้ในเวลาเดียวกัน เพราะผู้จัดทำไม่ได้ยินนะจ๊ะ
สวัสดีสหายสายกลางแจ้งครับ ยังอยู่ในช่วงพักฟื้นขาหักอยู่นะ วันนี้ผมกับชายก็ว่างๆครับไม่มีอะไรทำก็เลยเปิดไล่ดูว่าวันนี้ทำอะไรกันนะ ก็เลยชวนกันไปเพิ่มความเจ็บปวดแต่งดงามหน่อยฮะ
ว่ารักเป็นเหมือนรอยสัก
เดี๋ยวไปเพิ่มรอยสักกัน ใช่เอาปะ
ดูก่อนได้ไหม
ดูก่อนได้ ผมก็ดูคร่าวๆไว้ อาจจะไปสักร้านนี้นะครับ เพราะว่าดูงานเขาแล้วก็มันละเอียดดี Moonlight Tattoo รับสักลาย ก็ไปตัดสินใจครับ เดี๋ยวเอาลายไปให้เขาดูก่อนนะว่าจะได้สักไหม ไป
Rub the lotion on your skin, throw the lotion in the basket. I will show you how I beat this ratchet Debbie with this hatchet. Show you how I beat this ratchet Debbie with this hatchet. Only do it to remove it from a plastic, and that's it.
วันว่างๆหนอนเต็นท์นะฮะ ตอนนี้ผมก็ได้ร้านสักนะ หลังจากที่หากับสุภชัย ชื่อว่า Moonlight Tattoo Studio นะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับช่างก็คือพี่รักสวัสดีครับพี่รัก
สวัสดีครับ
คุยคร่าวๆนิดนึงครับว่าพี่รักสักมากี่ปีแล้วพี่
โดยประมาณตั้งแต่เริ่มเลยนะครับหัดมาก็ห้าหกปีแล้วนะมันมีช่วงช่วงก่อนก่อนเปิดร้านก็หลายปีอยู่คือตอนนั้นก็หัดเองทำเองอยู่แล้วจนแบบมาช่วงมาเปิดร้านจนถึงปัจจุบันก็อยู่ราวๆสี่ถึงห้าปี
อืม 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 โอเค Moonlight นี่ตั้งชื่อมาจากอะไรพี่
อ่า <laughs> เป็นจริงๆแล้วเป็นชื่อภรรยาครับ
The fuck out, show you really what a thug's about. You are crackheads, but not trying.
<laughs> แนวที่ส่วนมากพี่รักสักเนี่ยถนัดแนวไหนอะพี่
ถ้าถ้าเป็นสไตล์นะครับที่มองของผมผมก็จะเป็นงานสเก็ตผสมงานสี โดยแบบมีทั้งเป็นแบบ watercolor ยกตัวอย่างได้ไหมผม
ได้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 ขอดูรูปก่อนก็ได้ครับ
ตัวอย่างงานงานดีไซน์ผมเนาะถ้างานถนัดผมจะเป็นประมาณนี้ครับเป็นลายเส้นแล้วก็ใช้สี
อืม อืม
ใช่ครับ
ก็เป็น watercolor
ใช่ครับแล้วก็เป็นสไตล์ watercolor อะไรประมาณนี้นะครับที่ถนัด
อืมฮะแต่ที่จริงพี่รักก็รับสักทุกแนวอยู่แล้วใช่แต่ชอบที่สไตล์
รับทุกแนวครับ ที่ชอบสไตล์ของตัวเองเลยคือจะเป็นงานประมาณนี้
ไอ้อย่างนี้มันต้องดอดออิงมือหรือว่ายังไง
drawing มือครับอันนี้คือผมก็หา inspire เป็นภาพสัตว์จริงแล้วก็วาดขึ้นมาครับก็หา
อืม
concept ก่อนหา concept งานก่อนแล้วค่อยเริ่มร่างแบบอะไรเงี้ยครับแล้วแต่มองเห็นอะไรอย่างเช่นแบบอย่างเป็นนกอะไรเงี้ยผมก็ใช้คำว่าแบบ
อืม ครับ
I can fly บางคนแบบอยากมีอิสระอยากโบยบินหรืออะไรประมาณนี้ครับ
อืม เพราะว่าจริงๆแล้วเหมือนรอยสักมันก็อยู่กับเราไปตลอดนะนะพี่เนาะเหมือนเราก็เลือกรอยสักอะไรที่มันเป็นตัวตนเราถ้าเกิดลูกค้าเขามีแบบยังไงเขาต้องเอาแบบเป็นรูปไฟล์อันไหนมาให้พี่รักครับถ้าเกิดเขาจะมาสัก
ใช่ครับ จริงๆเป็นไฟล์รูปหรือ inspire มาคุยกันได้ครับผมก็สามารถออกแบบให้ใหม่ได้
อืม ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเอาไฟล์ JPEG อะไรเงี้ยเอามาให้พี่รักได้เลย
ได้ครับได้ไฟล์ก็เอา ขนาดขอละเอียดมานิดนึง
ละเอียดหน่อย <laughs> ช่างจะได้ง่าย
บางทีบางที detail เล็กๆข้างในผมมองไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ก็วันนี้ผมตัดสินใจมาสักลายพี่รักก็เลยเอาไฟล์เป็น JPEG มาให้พี่รักดูนะฮะสามารถใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับทำได้ครับผม
ทำได้เนาะก็จะมีสีนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยพี่รักมีทริคแนะนำนิดนึงไหมสำหรับในการเลือกรูปว่าจะเป็นสีหรือขาวดำอะไรเงี้ย
ใช่ครับ ก็ อืมก็ขึ้นอยู่กับบุคลิกของลูกค้า
อืม
ลักษณะถามว่าสีผิวมีผลไหมมีผลบางส่วนครับถ้าบางคนผิวค่อนข้างรู้สึกว่าคล้ำ
อืม อืม
ก็จะแนะนำเป็นงานพวกงานเส้นงาน ขาวดำมากกว่า
อืม
ถ้าถ้าสมัยนี้จะมีงานเขาเรียกว่างาน black black work นะครับแล้วก็เป็นงาน dot
ก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันติดตามว่าวันนี้ผมจะสักสองคนเลยนะก็คือผมแล้วก็น้องชายนะฮะตากล้องด้วยมาลองเข็มพี่รักนะฮะให้ชายลองก่อน
You have the rise, test, die, and try. You don't wanna die who I Buffalo Dill. So rub the lotion on your skin, then throw the lotion in the basket. If I show you how I beat this ratchet Debbie with this hatchet, only to remove.
อันนี้พี่ลงนาเช้านะหรือว่าตก
Bird pushes my nerves, I leave his jaw broken, brain slumped on the curb. Know that with my pen, I never pretend. I don't my friends stay true to the end. And fake friends just move for the trends. I'm all about fucking making my ends. I need to train myself to only earn and not to spend. You ain't my homie, you a phony. Plus you want me, sent your bitch to blow me for a little bit of shiny Tony. I throw a L G Cas.
มีความหมายไงชายทำไมเลือกอะไรเนี่ย
ก็อยากสักชื่อพ่อเก็บไว้
อ่ะแล้วนกมีความหมายอะไรอ่ะ
ก็หมายถึงการจากไปไง
จากไประลึกถึงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ดี ทีเค
ใช่ใช่
ให้เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
มีวันเกิดกับวันที่เขาเสียนะครับ
Rub the lotion on your skin, throw the lotion in the basket. I will show you how I beat this ratchet Debbie with this hatchet. Show you how I beat
ยังไงเสร็จแล้วมือเบาจนเกือบหลับนะ
หลับใช่ไหม
ใช้ยินโชว์หน่อยดิ
อืมแทบ
เจ็บไหมพันเจ็บไหม
ไม่แทบไม่รู้สึกอะมือพี่เขาเบามาก
ไอ้เจ๋งเจ๋ง
Believes the stain, coppers covered in brains, calling the whole crew to help me fucking rid your remains. Buffalo Dill, rising syrup of the ville, the big kid, a little young. You better fucking lift up your gun. This nine sparks bright like the fucking stars of the sun. Every war I've been in, I've begun and done one. The mind strap attached to your broad G-strap.
ยังไงดีอะตื่นเต้นอะเพราะว่าเหมือนสักจากรอยแรกก็นานแล้วนะลายที่สองก็ห่างมาห้าปีผู้ชายบอกที่รักมือเบามากตามผมนะขึ้นเขียงปะลุย
เรื่องของเรื่องคือหนีแม่มาสัก
Not trying to die, your nose dry, do anything to fly.
Feeling จะประมาณประมาณนี้ประมาณนี้ ประมาณเป็น dot เป็น dot dot dot
อุ้ยดีกว่า
สวยเว้ยอันนี้
สวยกว่า
นะครับเพราะว่าไม่อยากให้มันทึบมันเกินไป
ขอบคุณที่แนะนำครับพี่รักสวยสวย
ครับ แล้วก็ตัวสีตัวน้ำเนี่ยผมก็จะใช้เป็น dot เหมือนกันแต่เป็นสีฟ้า
This hatchet, only to remove her from a
แม่แอนเพิ่งชมผมยกยกเองนะเว้ยพอกลับไปมีไลน์ปุ๊บเอาชวนกันไปทำอะไรมา
โดนแบล็คลิสต์แน่กูแน่ไป
What crackheads but not trying to die, your nose dry, do anything to fly and get die. Will sniff your own shit and die. I piss where you lie, strive to survive. You have no drives, test, die and try. You don't wanna die who I Buffalo Dill. Stir up the lotion on your skin, then throw the lotion in the basket. If I show you how I beat this ratchet Debbie with this hatchet, only to remove it from a plastic, and that's it. I'm a nerd with my words on my word, but if a bird pushes my nerves, I leave his jaw broken, brain slumped on the curb. Nerd that with my pen, I never pretend. I don't want friends, stay true to the end. And fake friends just move for the trends. I'm all about fucking making my ends. I need to train myself to only earn and not to spend. You ain't my homie, you a phony. Plus you want me, sent your bitch to blow me for a little bit of shiny Tony. I throw a L.
เสร็จแล้วสวยงามตามท้องเรื่อง ก็ลายมันก็จะเป็น Concept ที่ผมอยากจะลงสักไว้นะฮะคอนเทนต์แคมปิ้งเข้ามาก็อยากจะสักรูปนี้ไว้ ก็คือชอบบรรยากาศแคมปิ้งตอนคืนแสงดาวแล้วก็กลิ่นฟืนอะไรพวกนี้นะฮะทุกอย่างก็ตอบโจทย์ตัวเอง แล้วออกมาที่รักสักสวยมากนะฮะตอนแรกผมเอาลายที่มันเป็นทึบๆมาช่างก็ดีไซน์ใหม่ให้ปรับให้มันเขาเรียกสไตล์อะไรนะครับ
เป็นเป็น dot work ครับ
มันเป็น dot work ใช่ไหมฮะมันก็จะดูมีมิติขึ้นแล้วมันก็ไม่ทึบเกินไปอ่ะครบสองคนสวยงาม
Rub the lotion on your skin, throw the lotion in the basket. I will show you how I beat this ratchet.
ลายของผมกับลายสุภชัยก็เรียบร้อยนะครับสองลายก็วันนี้ฝีมือที่รักชอบมากฮะก็อย่างที่บอกว่าเราอยากได้ลายไหนก็เอามาคุยกับช่างได้นะฮะที่ Moonlight Tattoo Studio นี่อยู่ช่วงไหนครับพี่
รังสิตนะครับเส้นเลียบคลองสามหมู่บ้านพฤกษาวิลเลจสามครับ
ครับผมก็เยื้องๆถ้าเกิดมาจากถนนรังสิตนครนายกก็เยื้องๆกับ Dream World อะไรประมาณนั้นนะฮะใช่ครับก็เดี๋ยวปักหมุดตามมาข้างล่างนี่เลยผมทิ้งไว้
ใช่ครับใช่
description ข้างล่างนะครับก็ตามเพจแล้วก็ตามพิกัดมาได้เลยนะครับทักช่างมาก่อนลองคุยดูฮะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
Clap, plus I really can rap. With one slap, I knock your man's clean the fuck out. Jump on his head, leave him dead. Eyes pop the fuck out. Show you really what a thug about. You a crackheads, but not trying to die. Your nose dry, do anything to fly and get die. Will sniff your own shit and die. I piss where you lie, strive to survive. You have no drives, test, die and try. You don't wanna die who I Buffalo Dill. Stir up the lotion on your skin, then throw the lotion in the bathroom. I show you how I beat this ratchet Debbie with this hatchet. Only to remove it from a plastic, and that's it. I'm a nerd with my words on my word, but if a bird pushes my nerves, I leave his jaw broken, brain slumped on the curb. Nerd that with my pen, I never pretend. I don't want friends, stay true to the end. And fake friends just move for the trends. I'm all about fucking making my ends. I need to train myself to only earn and not to spend. You ain't my homie, you a phony. Plus you want me, sent your bitch to blow me.